มัสสุหรี
ผู้คนต่างหาทางยังจุดหมายรักที่ไป ต้องทำ
น้องครับ
อย่างไรใครเราจะมารู้นิรักยิ่งใหญ่ แต่กลับกลายทำลายทุกสิ่ง มีนารีความจริงที่เป็น ไป
กางเกงหลุด ในอดีตปีฮิสเพราะเกาะลังกาวี บังเกิดมีเรื่องราวสะเทือนขวัญ ที่เจ้าหญิงจากอันดามัน ถูกป้ายความผิดจบชีวิตกับหลักประหาร เธอผู้นั้นคือเจ้าหญิงมัสสุรี ตามหลักฐานเธอนั้นเป็นชาวภูเก็ต ประมาณอายุ 17 ย้ายไปอยู่ลังกาวี ด้วยความงามของเจ้าหญิงมัสสุรี วันดารุอุปราชแห่งลังกาวี ขอมัสสุรีไปเป็นพระชายา ชายาองค์แรกเริ่มไม่พอใจ วันดารุหลงไหล จึงคิดอิจฉา คอยคิดกำจัดมัสสุรีเรื่อยมา รอวันเวลาจนล่วงเลยเป็นปี จนมีทายาทถือกำเนิดเกิดมาเป็นชาย น่ารักน่าใครสายเลือดมัสสุรี ชื่อวันดาเกมโปรดปรานเปรมปรี เป็นที่รักของแม่มัสสุรี วันดารุดุจดวงตาดวงใจ สวรรค์บัญชาเหมือนดังประกาศสิทธิ์ต้องจบชีวิตก่อนอายุไข วันดารุออกปราบศึกแดนไกล ตำหนักใน จึงใส่ร้ายป้ายสี ข้อกล่าวหาว่าเธอนั้นมีชู้ ได้สมสู่กับคนกล่อมลูกมัสสุรี ไปทูลฟ้องพระยาลังกาวี สั่งทันทีประหารให้ตาย
หญิงใดคบชู้สู่ชายจะต้องถูกประหาร นำพระนางมัสสุรีไปขังเพื่อรอการประหารชีวิต
ก่อนเธอตายนางได้อธิษฐานเพราะเธอนั้นถูกพระยาใส่ร้ายเลือดที่ไหลออกมาจากกายขอจงได้กลายเป็นสีขาว ตอนปักกริบโลหิตเธอไหลออกมา พระสุธาน้องเป็นสีขาวเธอสาปแช่งด้วยความปวดร้าวทุกภัยโศกเศร้าจงเกิดกับลังกาวี
หญิงใดคบชู้สู่ชาย จะต้องถูกประหารนำตัวนางมัสสุรีมาทำการประหารชีวิต
ข้านี้เป็นพยานข้านี้ถูกใส่ร้ายข้าไม่เคยคบชู้สู่ชายแต่อย่างใด หากข้าไม่ผิดขอให้โลหิตเป็นสีขาวหากข้าเป็นผู้บริสุทธิ์มันผู้ใดที่อยู่บนเกาะลังกาวี จงประสบทุกข์เข็ญตราบชั่วเจ็ดอายุคน
ฆ่านางซะ ในที่สุดผู้ใดสร้างกรรมบาปที่ก่อจะตามเท่าทันแกต้องทุกข์และทรมาน ทุกวันเฝ้าคอยแช่งแก ทุกคืนเฝ้าอาฆาตแก ให้แกเจ็บช้ำ ไม่ว่าฉันต้องแลกอะไร จะดึงแกลงไปด้วยกันสู่อาเวจี เตือนเพื่อนพ้อง ผู้ชายทั่วธานี อย่าด่วนลงโทษสตรีเยี่ยงสามี
ฮะ นางถูกใส่ร้าย ข้าขอโทษ ข้าขอโทษ ข้าขอโทษ
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะสีม่วงด้วยนะครับ
ครับสุดยอดสุดยอดน้ำตาจีไหลเลย
โอ้ ดูเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ หรือว่าเรากำลังดู ราชดาลัยเธียเตอร์อยู่นะครับ
ละครเวที
ละครเวที
ศรีสวัสดิ์เธียเตอร์ ร้องไห้หนักมากครับการแสดงชุดนี้